เรื่องของฟิตเนสสี่เจ้าดังในกรุงเทพนะครับ
บังไป
ว่าเจ้าไหนที่จะปังและจะพังสำหรับใคร
โอ๊
แก
ยได้ยินว่าไฮโซต้องเข้าเท่านั้นที่ฟิตเนสนี้
ดูสิไฮโซไหม
จริงหรือเปล่า
อยากไปเจอผู้ชาย
ลำลำ
ก็คงจะต้องไปล่ะ
จริง
Black สาขา
ฉันชอบคลาส เพราะรู้สึกว่าเข้าคลาสแล้วมันมี motivation จากคนรอบข้าง
เออเออเออ
ฟิตเนสที่มีสระว่ายน้ำอะมันมีน้อย
อืม
มันมีสระว่ายน้ำแบบ indoor และเป็นสระว่ายน้ำอุ่น
เออเอาเธอมันเธอมันสวย
สวยด้วย
เธอมันรวย เธอมันแพง เธอมัน knock everything ค่ะ
ว่าเป็นคนฉลาด
เฮ้ย
หมายถึงคนโง่เหรอ
แต่ว่า touch screen มันกดไม่ได้ค่ะ แล้วมันจะมีไว้ทำไม
คือแพ็กเกจเนี้ยมันก็จะมีส่วนลดด้วย 20%เรายิ่งรักตัวเองยิ่งเท่าไหร่ก็คือเหมือนยิ่งได้เพิ่มตรงนั้น
ทุกคนดูขายของแล้วฉันมาหอนด่าฟิตเนสที่ฉันเข้าอ่ะ
แล้วคือน้ำนึงแล้วคือ
เดี๋ยวเราจะ
และนี่คือชื่อช่องคลอด
สั้นๆอย่างนั้นเลยเหรอ พี่กับทุกคนเข้าสู่ช่อง
25 for
ก็คือนะคะจะเห็นว่าทุกคนแบบโอ้มาในธีมแบบโอ้ใส่ชุดออกกำลังกงกำลังกายนะคะ เพราะว่าวันนี้จะทำอะไรกันคุณฟอง
วันนี้เราจะมาแข่งกันว่าฟิตเนสไหนดีที่สุด
เออสี่ฟิตเนสเจ้าดังในประเทศไทยนะคะ มาดูกัน เพราะว่าเราทุกคนก็เป็นสมาชิกต่างฟิตเนสกันหมดเลยนะคะเออขอแนะนำก่อนสมาชิกใหม่ของเรานะคะ พี่มะนาวค่ะ
พี่มะนาวเล่าเรื่องค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือ
เป็นช่องของมะกรูดค่ะวันนี้
ก็คืออายุเท่านี้ทุกคนก็แบบโอ๊ยอยากเข้าฟิตเนสได้แล้วเนาะรู้สึกแบบกล้ามเนื้อมันแบบกรอบแกรบเอยอะไรเอย
เรื่องของฟิตเนสสี่เจ้าดังในกรุงเทพนะครับ
บังไปเลย
ว่าเจ้าไหนที่จะปังและจะพังสำหรับใคร
แก
คืออย่างแรกก็คือเริ่มที่คุณบุ๊กก่อนเลย
ฟิตเนสอะไรคะ
ฝั่งเพชรมาค่ะ
มีที่อื่นด้วยค่ะที่ฝั่ง
เอ้ยมุกนะตรงนั้นอะ บอกเลยว่าคลิปนี้เราไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆ ทุกคนใน 4 คนเข้าฟิตเนสคนละที่หมดเลยและดังในประเทศไทยมาก
ซึ่งที่แรกที่เราจะมาพูดถึงเลยก็คือเจ้าที่มีสาขาเยอะที่สุดในกรุงเทพมหานคร
คือ
ก็คือ
คือ
ลุมพินีปาร์คปิ่นเกล้า
โอ้ยแก
เฮ้ย คอนโด
อันนี้เราพูดเรื่องคอนโดเรา
เราพูดถึงเรื่องฟิตเนสอยู่
อ๋อ
พูดเรื่องคอน
ทุกคน
เหรอ
โดแล้วฟิตเนสนะคะ
ไม่ได้เข้าสาระเลยอะค่ะคลิปนี้ ให้ทุกคนแบบดึงข้อดีแล้วก็อยากเสนอแบบอยากแนะนำให้แบบเพื่อนๆชาว 25 Forever เนี่ย ได้แบบมีไอเดียกันเนาะแบบเออเป็นที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า สำหรับคนที่รักสุขภาพโดยเฉพาะนะครับคอนเทนต์นี้
ใช่ เลย หรือใครที่แบบเพิ่งเริ่มออกกำลังกายแบบพวกเราๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเผื่อจะสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแกงนี้ก็เพิ่งเริ่มกันเมื่อวานเหมือนกัน
งั้นเริ่มที่แรกกันเลยก็คือ We Fitness นั่นเองนะคะ We Fitness จริงๆเนี่ยเราสมัครไปประมาณ 2 ปีแล้วปีนี้ปีที่ 2กำลังจะเริ่มปีที่2รู้สึกว่า We Fitness ที่ปังและดีก็คือรู้สึกว่าคลาสเขาแบบ specialist เว้ย เพราะว่าแบบ
เน้นคลาส
เน้นคลาสว่าเราชอบเข้าคลาสแต่เราอาจ
อืม
อืม
จะซื้อคอร์สที่แบบเข้าได้ทั้งฟิตเนสด้วยแล้วก็คลาสด้วย
อ่ะของแกต้องซื้อแยกเหรอ
มันจะมี 2 แบบก็คือซื้อแบบเล่นฟิตเนสอย่างเดียว
อืม
ก็คือจะราคาประมาณพันสต่อเดือน
อืม
อ่าซื้อเป็นปีเนาะ period แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเข้าคลาสด้วยอ่ะก็ extra ไปอีก600 ก็ประมาณพันเต่อเดือนแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเพิ่มแบบพิลาทิสด้วยแล้วก็แบบพวกโยคะ
จริงเหรอ
fly แบบเล่นผ้า
อืม
ก็คือประมาณ 2,300 ต่อเดือน ฉันก็เลยซื้อ
อืม
2,300 ต่อเดือน
ได้ครบ option
ได้ครบทุก option คือครูที่มาสอนนะเขา specialist เว้ยเช่นโยคะเนี่ยก็จะแบบครูที่ได้
อืม
cert จากแบบมาจากอินเดียจริง
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าดูแบบได้เรียนจากคนที่มีความเชี่ยวชาญจริง ๆและอีกอย่างก็คือสาขาเขามันสะดวกและใกล้บ้าน
อืม
เขามีทั้งหมด 7 สาขาตอนนี้ในไทยอ่าในกรุงเทพแบบเฮ้ยมันมีห้องแบบสตรีมมิ่งด้วย
อืม
มัน
อุ้ย
มันไม่ใช่
มันน่าตื่นเต้นเนาะ
ถ้าสตรีมมิ่งเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งค่ะ
มันแบบน่าตื่น
แถวสีลม เดี๋ยวมะนาวพาไปสตรีมมิ่งแซ่บ
อันนี้น่าจะคนละเรื่องละ คือมันจะมีคลาสประมาณนี้เลยทุกคน ซึ่งคลาสเนี่ยก็จะมีแบบความ specialist ในด้านแบบแตกต่างกันไป เพราะแต่คลาสที่เราชอบเข้าก็คือโยคะพิลาทิสแล้วก็โยคะ fly อันนี้ก็คือแบบรู้สึกแบบอยากเน้นกล้ามเนื้อมัดเล็กเขามีคลาสตั้งแต่ beginner intermediate advanced
อืม
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่
อืม
คือจริงๆอะไป intermediate ก็ได้เว้ยเราไปบอกครูว่าเป็น beginner นะ ชีก็จะมาแบบ assist อะไรอย่างงี้
เช็ดจมูกให้หมด
ชีก็แบบดูแลดีอะไรอย่างเงี้ย ชีก็เลยประทับใจในความ
อืม
specialist ของช
อืม
แต่เขาเดินมาจิ้มทีละคนเลยป่ะมาจัดท่าให้ทีละคนเลยป่ะ
ี ชีนั่งช่วยดูให้ ถ้าใครที่แบบถ้าไม่ดีเล่นโยคะ
อ๋อ
ถ้าผิดอะไรเงี้ยชีก็จะแบบ
อ่
อืม
มาช่วยใช่
า
แต่ว่าฟิตเนสอะเราเป็นคนที่แบบเข้าเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องมีเทรนเนอร์ แต่ถ้าซื้อเทรนเนอร์ได้ก็จะราคาประมาณนี้
อือหือ
แต่ว่าปัจจุบันที่เราจะขึ้นราคานี้ต้อง disclaimer ไว้ก่อนว่า มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะงั้นก็ไปถามเซลล์หน้าร้านดีกว่า อืม
นี่ก็คือ We Fitness เนอะทุก คน
We Fitness ค่ะ
นะครับ อ่ะ นี่ก็คือจบไปแล้วสำหรับ We Fitness เนาะมาถึง Fitness ที่ถัดมา
อะของเราคือ Virgin
ไฮโซไปเท่านั้นค่ะ ฟิตเนสนี้
เอ อ
Virgin Active
ดูสิไฮโซไหม
จริงหรือเปล่า
เขาเรียกว่าเป็นคนฉลาด
เฮ้ย
หมายถึงทุกคนโง่เหรอทุกคนโง่เหรอ
พวกมึงโง่
หรือว่ายังไง
เซ็ตโง่วีโง่
โดนบูแล้ว
อะข้อดีข้อแรกเลยนะที่แบบว่าคนส่วนใหญ่จะแบบเห็นว่ามันดีก็คือไม่ต้องเอาอะไรเลยไปเลยไปแต่ตัวคือมีชุดให้หมดหัวจดเท้ามีถุงเท้าคือใส่รองเท้าคู่เดียวเข้าไปก็คือมีที่ฉันชอบก็คือพวกสบู่อะไรเป็นของปันปุริหมดเลย
อ๋อ
ว้าย
ชีปังนะ
จริงเหรอแต่ที่ไม่รู้จริง
ว้าว
สบู่ยา
นะ
มาก
อ๋อ
สระผมครีมนวดแล้วก็ข้อดีที่มันจะแตกต่างจากคนอื่นคือมีสระว่ายน้ำ
อ่า
มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆออนเซ็นอะแต่ว่าเป็นจากุซซี่แล้วก็เป็นน้ำร้อน
จริงไหมแกทุกที่ปะ
แล้วก็มี ice room มี steam มีมีแทบทุกสาขาเลยนะถ้าถ้าสระว่ายน้ำกับแบบออนเซ็นอะ
มีสระว่ายน้ำทุกที่ อ๋ออันนี้ไม่รู้จริงๆเนี่ย
จริงคือลดแล้วก็มีปีนผาปีนผาคือไม่ใช่โบ๊ะเบ๊ะแบบเล็กๆก็คือปีนจริง
จริงไหมนี่
จริงเป็นแบบ
ฉันสนใจจริงๆเลยฉันไม่รู้
เธอเรียนเป็น
เออ
มัน include หมดเลยแกมันไม่ต้องเพิ่มอะไรเลย
ของเรา อ่ะแต่ include นั้นเท่าไหร่คะ
เออเนี่ย
ของเราก็คือตกเดือนละถ้าแบบหารมาประมาณเดือนละสามพัน
สามพันเท่าไหร่
สามพันกว่า
กว่าเท่าไหร่
กว่ายังไงกว่าไป
เก้าร้อยเก้า
แล้วแต่ละเดือน
ไกลไหม
สิบ
แล้วแต่โปรโมชั่นตอนนั้นแล้วก็ระยะเวลาแล้วก็ข้อดีอีกก็คือคลาสก็เยอะเหมือนกันแล้วเนี้ยก็คือมีทุกมีทุกคลาสจะมีพิลาทิสมีปั่นจักรยานก็มีแล้ว
อืม
อืม
ก็มีแบบโยคะก็มีเหมือนกันโยคะก็มีไล่ตั้งแต่ beginner แล้วก็กลางแล้วก็ยาก
โอ้ดีจริงๆเหรอ
อืม
เออแล้วก็เต้นแล้วคือมีหมดเลยแล้วแบบทุกคลาสก็แบบแตกต่างกันแบบอ่ะเต้นก็มีหลายสไตล์มีแบบ
อืม อืม
body combat มีต่อยมวย
อืม มันมีสาขาเยอะไหมนะของ Virgin Active
มีหกสาขาคือมีเอามาใหม่
เป็นไฮโซค่ะทุกคน
มีเอ็มพายมีสยาม
สังเกตไหมว่าพูดไปพวกเราก็เริ่มมีจริตแล้ว
แล้วก็
อ่ะเริ่มแบบว่าเริ่มแบบต้องแบบ
เริ่มเริ่มแบบว่าเฮ้ยต้องต้องวางมาด
มีเส้นสุขุมวิทมีเอ็ม
ควอเทียมีไวเลสโรถนนวิทยุเออแล้วก็มีวันโอวันอยู่ตรง
อืม
BTS ปทุมวันตรงทรูดิจิทัลพาร์ค
อืม
อุ้ยเธอทำการบ้านมาดี
มีประมาณนี้
โอ้เธอยังไงเธอเป็น
มากเลยนะ
ใช่
อ๋อ
AE ปะเนี่ย
และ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 
เออ
ฉันงง
และและเมีสมมติถ้าที่สาขาเอ็มพายนะ มี sleeping capsule คือตอนกลางวันเที่ยงๆฉันทำงานเสร็จก็ลงไปนอนค่ะ
อืม
โอ
เออ
้
มัน
ย
โอ้ก็เลิศ
แบบเป็นนอน
ตรงนะ
นะ
แบบแคปซูลของใครของมัน และอีกอย่างหนึ่งที่
อืม
เออ
มีก็คือ Himalayan Salt Wall ก็คือเป็นห้องนอนนะ แบบเป็น salt ก็คือ
ฉันอยากไปแล้วเนี่ย
ข้อดีของมันอะ
ฉันอยากไปเลยอ่ะชีขายเก่ง
ฉันอยากไปแล้วจริงๆเนี่ย
จริงเธอ
ว่า
โอ้ฉันอยากไปแล้ว
คือคือมันดีจริงๆ
เออ
มันทำไมเธอจำได้หมดอย่างนี้เลยเนี่ย
เว้ย
เออ
ชีเพิ่งซื้อเมื่อวาน
จำแม่นมากอ่ะ
แต่ละสาขามันก็จะมีโซนต่างๆกัน อย่าง Empire อะสิ่งที่พิเศษที่ที่สาขาอื่นไม่มีก็คือจะมีโซน stretching มันจะมีเครื่องแบบ stretch ของมีแค่สาขานี้สาขาเดียวกันไป
ฉันอยากรู้
อืม
ฉันอยากรู้ว่าตอนนี้เธอตัดสินใจที่จะไปเวอร์จินเนี่ยหมายถึงว่าเธอมีการเปรียบเทียบกับที่อื่นหรือเปล่า หรือว่าเธออ้าไปแล้วถูกใจเลย ฉันอยากรู้มากเลยคน
ชีคนนี้ชีต้องอันดับ top เท่านั้น
เออฉันอยากรู้จริงๆว่าคนที่ตัดสินใจไปเวอร์จินเป็นยังไง
ชีต้องแบบ บินที่มันสูงที่สุดก็คือก็ไป
เพราะว่าเพราะว่ามีความฉันมีความรู้สึกว่าฟิตเนสสำหรับฉันมันก็
ออกกำลังกาย
ฟังก์ชันในการเล่นมันก็ค่อนข้างจะเหมือนกันนะในส่วนใหญ่อะ
เอาจริง ๆคลาสก็คือไม่ได้ต่างกันมากหรอก
เออแต่ว่าทำไมถึงตัดสินใจไปอะไรที่แบบเออไปแน่นอนเห็นแล้วอะ
เออ
ข้อดีก็คือข้อแรกคือมันอยู่ในในตึกที่ทำงานเรา แล้ว
อืม
อืม
ข้อสองคือฉันอยากว่ายน้ำ
ก็คือสะดวกอืม
อ่าชีชอบว่ายน้ำ
ฟิตเนสที่มีสระว่ายน้ำอะมันมีน้อย
ใช่จริง
อืม
ใช่ไม่มีสระว่ายน้ำแบบ indoor และเป็นสระว่ายน้ำอุ่น
อื
อืม
ว้าย
ม
เลิศปะล่ะ
พรุ่งนี้ซื้ออะไรไป
แกแล้วมันไม่ได้แพงกว่าที่อื่นเยอะเลย แล้วมันคุ้มอ่ะเออ
จ้าฟังของฉัน
แต่มันก็ weight เนาะเพราะว่าอันนี้มันมีแบบแบบ extra อย่าง
มี extra คือแบบปันปุริอะแก
เออเยอะ
เข้าใจปะอ๋อ แล้วแบบคือ detail เล็กๆน้อยๆแก คือในในห้องน้ำผู้หญิงนะ มีเครื่องหนีบผมประมาณแบบยี่สิบเครื่อง up อะ
โอ้อันนี้ก็สะดวกเนาะ
หนีบผมเลอซาชา
เอากลับบ้าน
เอากลับบ้าน
เอากลับบ้านคุ้มละ
แล้วก็มีมีไดร์เป่าผม มีที่หนีบผม
อืม
มี cotton bud มีสำลี
ชีเน้นไปขโมย
ของวีมีไหม
ของวีก็คือจะมีเป็นไดร์เป่าผมมีปากสำลี
มีที่หนีบผมไหม
ไม่มี
อันนี้มีแบบ
ที่ไปไม่มีนะ ที่ไปเอ็กพนาด
มีรุ่นแบบรุ่นเหมือนที่บ้านเลยคือรุ่นดีอะไม่ใช่รุ่นโบอะ
อืม
อ่
รุ่นโบโบเบเบ้อะไม่ใช่
ไดสันเอามา
า
และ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 ในห้องน้ำก็มีอีกคือแบบฉันชอบมากมันน่ารักคือมันมีเครื่องที่ทำให้ชุดว่ายน้ำอะแห้ง
ขายต่อใน Shopee
อ๋อเหรอ
เหมือนเครื่องปั่นแห้งเครื่องปั่นแห้งเล็กๆอะพอใส่ไปก็
ทำยังไงอ่ะ
อืม
กดเออชุดว่ายน้ำก็แห้ง
อุ้ยไฮโซอ่ะ
อันนี้เวอร์มากเวอร์มาก
ไฮโซมากว่าทำไม
เข้าใจยัง
ที่นี่เวอร์มาก
ชีแบบ
คะ
ผิวชีมันดูแบบออร่า
เข้าใจยังคะว่ามันแพงแต่ว่ามันมันคุ้ม you
ชี
เออ มัน
know
รวย
ซื้อความสะดวกสบายซื้อความใหม่ทุก
เออ
ชีแบบชีรวยมาก
คน
ชี knock everything ค่ะทุกคน
เออ
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้
เออ
เออ
โบยบิน you know
เปิ้ลไอรินหนึ่งชิปเปิ้ลไอรินนะคนเนี้ย
ชีบินแล้วค่ะเห็นไหมเนี่ย
อ่ะแล้วแบบถุงเท้าคือเธอไม่ต้องซักถุงเท้าเองอะ you know
มีคนสั่งให้เหรอ
เออ
ก็ถุงเท้าก็คือไปเอา ฉันดมแล้วไม่เหม็น
อ๋อเออที่ที่นู่นที่นู่นใช่ไหมที่นู่น
เธอไปดมถุงเท้าเขามาแล้วด้วย
ฉันดมฉันดมก็ฉันก็แบบมันจะมันทำจะทำให้รองเท้าฉันเหม็นไหมฉันก็เลยลองดม
เธอได้เอากลับมาบ้างไหม
ไม่เหม็นนะ
อืม
ก็คือ
แล้วมัน ต้อง
ไม่ได้เอากลับก็ไปก็ยืม
ร
เอาคืนเขา
ใช้เสร็จก็คืนอืมเสื้อผ้า
อืมอืม
ทั้งชุดเลยฮะ
ทั้งชุดอะมีหมดเลยเธอเธอเอาไปแค่รองเท้า
โอ้เวอร์
เธอใส่รองเท้าไป
แล้วชุดอะไม่ได้มีแค่ชุดที่ทำงานนะหมายถึงว่าไม่ชุดที่ออกงานราตรีก็มี
ราตรีก็มี
ชุดออกงานมีหมดชุดไปงานศพมีชุดแต่งงานมี
มีแก ชุดนอนไม่ได้นอนมีคอสเพลย์ก็มี
มีหมดจ้ะ
อันนี้ใช่แบบฟิตเนสปะเนี่ย
หมดอะ
เธอไปที่ไหนกันเนี่ย
โอเค
อ่ะ
ถือว่าลดในระดับ
knock
เออก็เลิศจริงอันนี้ก็
หนึ่ง
everything
ให้ว่าเลิศจริง
ฉันว่าเท่าที่ฉันฟังมาฉันว่าลดสุดนะ
เออ ยังไม่ทัน
ฉันไม่ได้
งั้นงั้นก็ไม่
ฟังอีกสองที่เลย
พูดเลย
ต้องเล่าละไหมที่อื่นไม่ต้องเล่าละไหมพอละ
พอแล้วจบจบ
ปิดครับ
พอเลย
เออต่อ
อันนี้ก็คือ Virgin Active นะครับอ่ะมาถึงถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของเจ็ตเนาะ
โอเคค่ะ
เอาจริงๆนะ
ตี
คือฉันอาจจะไม่ค่อยชอบมองอะไรในแง่ดี เพราะว่าฉันน่ะชอบมองทุกอย่างในแง่ร้ายในแง่เสีย
ไม่เป็นไรเราจะได้แชร์
แต่ข้อดีก็คือ
เออ
เรียวๆอ่ะ
990ไง
จะพูดในเรื่องของแง่ดี
จะแชร์ความรู้สึกไปได้
ความรู้สึกฉันนะเป็น
เออเออ
มันมันใช่
ความเห็นฉันนะ
ประสบการณ์เนาะประสบการณ์ที่เราไปใช้งานมา
เป็นความเห็น
ฉันจะขอพูดว่าสิ่งที่ประทับใจกับ Jetts ก่อนคือ Jetts Jetts มีหลายสาขาเหมือนกันนะ Jetts มีหลายสาขาเยอะมาก
เยอะมาก
มันจะเยอะสุดไหมฉันไม่รู้นะ
เยอะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าก่อนที่ฉันจะไปฟิตเนสอะฉันไปมาหลายที่มากเลยนะ Jetts ตอบโจทย์ในเรื่องของ location สาขา
อืม
แล้วก็เครื่องออกกำลังกายก็เยอะ แล้วก็ราคา
อืม
อันนั้นคือราคาคือประเด็นสำคัญที่ฉันตัดสินใจด้วย
แต่เท่าไหร่ที่เธอซื้อ
เออตอนนั้นซื้อพร้อมโปรโมชั่นมันอยู่ที่ประมาณพันสี่ประมาณพันสี่แล้วทีนี้เดือนต่อไปมันจะเป็นพันห้าพันห้าแบบนี้แต่อันนั้นมันเป็นโปรโมชั่นของที่เข้าร่วมกับอะไร dtac อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าถ้าสมมติว่าทุกคนจะซื้อแบบรายปีใช่ไหมคะ มันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณพันห้าหรือว่าพันหกจำไม่ผิดประมาณพันห้าตรงนี้ค่ะ
อ่า
ดู rate ตรงนี้ได้เลย ซึ่งก็ถ้ารายปีก็จะคุ้มกว่า แล้วประเด็นคือฉันอะไม่ชอบเข้าคลาสไง
ใช่ประเด็นคืออันนี้มันเป็น
อ
เออ
แค่เข้าฟิตเนสเฉยๆ
ืม
ใช่
ก็คือเล่นเครื่องพวกเออ weight
พวกอะไรอย่างเงี้ย พวก weight พวก
อืม
facility ต่างๆ คือของ Jetts มีครบ มีบาร์เบล มีอะไรครบทุกอย่าง แต่ว่าคลาสจะน้อย
ไม่เยอะ
อืม
คลาสจะน้อยจริงๆ
เออ
อันนี้คือ Jetts คือว่าฉันไม่ได้ดูก็ไม่รู้นะ เพราะฉันไม่ชอบเข้าคลาส
ไม่ไม่ฉันฉันก็ไปจะไปสมัครเจ็ตตอนแรกแต่ฉันชอบคลาส
เออ
เพราะรู้สึกว่าเข้าคลาสแล้วมันมี motivation จากคนรอบ
เออเออเออ
อืมอืม
ข้าง
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ไปเลือกเจ็ตเพราะว่าเจ็ตแบบไม่มีคลาสเยอะ
อืม
แสดงว่าน้อยจริงใช่ไหมคลาส
น้อยน้อยจริงน้อยจริง
แล้วฉันว่าข้อดีของเจตอนนี้ก็คือเหมาะกับคนที่ไม่เน้นคลาส
ใช่
อืม
ใช่
คือคนที่ไม่เน้นคลาส แล้วก็เน้นแค่เหมือนแบบเรา train ตัวเอง เรารู้ว่าเราต้องออกกำลังกายไง เรา train ตัวเองได้ ก็แนะนำ Jetts เพราะราคามันย่อมเยาเราสาขามันเยอะ
เหมือนที่นี่เขาเน้นเทรนเนอร์เว้ยรู้สึกแบบเน้น
หรอ
เจ็ตเหรอ
เน้นแบบว่าให้ออกกำลังกายด้วยตัวเอง ถ้าออกไม่ได้ก็คือเทรนเนอร์เขาจะประกบ
ประมาณ session ละประมาณหกร้อยหรือว่าพันอะไรประมาณ
ก็โอ
ใช่คือ
นั้นอะ
เคนะ
เทรนเนอร์ราคาเขาจะโอเค
ดีไหมฉันไม่รู้ ฉันไม่เคยมีเทรน
ถ้า
ดี
ต้องซื้อแบบทีเดียวแบบห้าสิบชั่วโมง
หลายเป็นก้อนใช่ไหม
อ๋อ
แบบเยอะๆไปเลยอ่ะก็จะตกครั้งละคือแบบราคาโอเค
เออก็เลิศนะ
เออ
อืม
เพราะงั้นก็ใครที่แบบสนใจอยากจะแบบออกเครื่องมือด้วยการตัวเองหรือแบบว่าให้เทรนเนอร์
เทรนเนอร์แต่สิ่งที่ไม่ชอบของ Jetts อย่าฟ้องฉันนะคะทุกคน
เออลองเข้า
สิ่งที่ไม่ชอบของ Jetts ก็คือห้องน้ำไม่เมนแต่ห้องน้ำน้อยจำนวนห้องน้อยมากจำนวนห้องน้ำห้องน้อยมากเหมือนสาขาที่มันจะใหญ่ๆหน่อยอย่างเช่นสาขาเตาปูน
เหม็นเนาะ อ่า
ไม่รู้ว่าใหญ่สุดแล้วนะคะแต่ก็ต้องใหญ่ ห้องน้ำน้อยมาก ไดร์เป่าผมไม่มีสบู่ไม่มียาสระผมไม่มีต้องเอาไปเองหมดเลย
อ่า
ถ้าสมมติจะไป แต่ยกเว้นมันจะมี Jetts ที่เป็นเขาเรียกว่า Jetts Black มันจะเป็นเหมือนพรีเมียมหน่อย Jetts Black มันจะมีแค่สองสาขา
อืม
รู้สึกว่าที่เป็นที่ที่เกสรที่ปาร์คจะเป็น Jetts Black ซึ่ง Jetts Black นี้จะมีให้ทุกอย่างเลยมีชุดมี น่าจะมีfacility ต่างๆอะไรไม่แต่จะเพิ่มประมาณสักสี่ห้าร้อยอะไรเงี้ยสี่ร้อยก็จะได้เข้า
อ่า
Jetts Black อันนี้คือสิ่งที่ไม่ค่อยโอเคกับ Jetts
อุ๊ยฉันไม่เคยไปอาบน้ำที่ฟิตเนสเลยอ่ะ
ฉันอาบทุกครั้ง
คือบางทีฉันอยากไปออกกำลังกาย
เพราะฉันใช้ปันกุรีไง
เออบางทีอยากไปออกกำลังกายแล้ว feel อยากไปข้างนอกต่อไงอยากจะไปกินข้าวไปแบบอะไรว่ากันไป
อืม เออได้ไม่ต้องกลับบ้านไงจริง
จะได้ไม่ต้องกลับ
อันนี้
ใช่ค่
บ้าน
เข้าใจ
ะ
อ่าก็บอกให้เขาไปเพิ่มตรงนี้เนาะ
เออ
ซึ่งจริงๆรู้สึกว่า
เอาเหรอบอกเขาแล้วเหรอเนี่ย คือฉันฟังของเธอแล้วฉันอะจนตาลุกวาวแล้วก็วาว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 ซ่ากับไอ้พวกห้อง steam ห้อง
อืม
เออมีห้องไอซ์ด้วย
steam room ห้องไอซ์หรือว่าเป็นพวก facility อะไรจากที่มันเป็นเกี่ยวกับ
มีออยด้วยเหรอ
ไม่ใช่เป็นการออกกำลังอะจะเป็นทรีทเมนต์เบาๆใช่ไหมที่เจ
ใช่
เออ
จะไม่จะไม่รู้สาขาอื่นไหมฉันคิดว่าฉันไปมาเกือบทุกสาขานะเจจะไม่ค่อยมีห้องที่เป็นทรีทเมนต์แบบนั้น มันจะเน้นออกกำลังกายเหมือนที่เธอบอก
แนน
เน้นแบบผู้ชายหน่อยผู้ชายจ๋า
เน้นออกกำลังกายเน้น train อะไรแบบนี้ใช่ จะไม่ค่อยแบบมีทรีทเมนต์เอออาจจะเป็นเน้นผู้ชายหน่อยเนาะ
ๆผู้ชายหน่อยถ้าเธออยากไปเจอผู้ชาย
ลำลำ
ก็คงจะต้องไปเจ็ตแล้วล่ะ
เจ็ตแบล็กสาขาปาร์คนะคะเจอ
จริง อ้า ย
ทุกคนนี้ก็คือความรู้ระหว่างฟิตเนสในแต่ละที่นะสามที่แรกก็คือจะมีเรื่องของอันแรกคือ
อืม
V แล้วก็เป็นเรื่องของ Virgin Active แล้วก็อันนี้มา Jet ซึ่งสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือฟิตเนสอีกแบรนด์หนึ่งเป็นเจ้าที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
เวอร์จิน เจ็ต
นั่นก็คือ
อือ
จริงเหรอ
Fitness First นั่นเองอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นฟิตเนสที่คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นบ่อยที่สุดนะเพราะว่าจะอยู่ตามห้างแล้วก็มีสาขาเยอะ
เออ เออ
marketing ชีด
มาก ใ
ี
อืม
ช่ แล้วก็รู้สึกว่าจะสะดวกตรงที่ว่าสาขาเนี่ยมันเยอะ
ด้วย
ใครอยู่แถวไหนก็คือสามารถที่หาสาขาที่ใกล้ที่สุดที่บ้านคุณได้เลย
ไปได้เลย
โอ
อืม
นะครับจบแล้วเท่านี้พอ
้จริง เออ
อืม
เอ้า
อันนี้คือข้อดี
อวดแค่สาขาพอนะครับ
เออ
แล้วก็เรื่องของราคา ถ้าเป็นแพ็กเกจที่มันราคาถูกที่สุดเนี่ยประมาณพันกว่าบาทเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นเข้าได้สาขาเดียวที่บริเวณใกล้บ้าน ถ้าคุณอยากจะเข้าแบบว่าสาขาไหนก็ได้ อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยก็คือจะเป็น 2,000 กว่าบาทเนาะ
อ่า
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีชุดมีอะไรให้เรียบร้อยเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจะเข้าเนี่ย
จริงเหรอ
จริงชีมีชุด
ก็คือ ไปตัวเปล่าได้เลย แก้ผ้าไปก็ไปเอาชุดที่นั่นได้นะ
อ่
อ๋อ
หรืออยากจะให้ใครแก้ก็ไปได้นะครับที่นี่เหมือนกัน
า อ้ายงงนะ
ซึ่งบางสาขาเนี่ยคิดว่าอาจจะต้องนำชุดไปเอง แต่ว่าบางสาขาก็จะมีชุดให้นะครับ
เล
ซึ่งเราก็
เอออันนี้ก็ดีดีดี
เราอาจจะต้องทำการบ้านนิดนึงนะว่าสาขาไหนมีชุดให้หรือว่าอะไรจะได้เตรียมตัวไป
อืม
เออ
ได้นะครับ
อืม
จริง
แล้วก็มันจะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งที่ว่าเป็นพรีเมียมขึ้นมาหน่อยก็คือเข้าที่ไอคอนสยามได้
เออ
อุ้ย
อันนี้ก็จะพรีเมียมสุดแล้วก็
ดีไอคอนสยาม
สาขาอีกสาขาหนึ่งที่ไหนนะไม่แน่ใจ แต่ว่าที่น่าสนใจที่สุดเลยจริงๆเนี่ยมันจะมีการ
อ่า
co กันระหว่างของ Fitness First แล้วก็ของ AIA มันก็จะมีการเหมือนซื้อประกันของ AIA ด้วย แล้วก็จะมีการคุ้มครอง
เข้าฟรี
แล้วก็จะมีการได้ผลประโยชน์ซื้อแพ็กเกจเนี้ยมันก็จะมีส่วนลดของทาง Fitness First ด้วย 20%หรือว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องอัปเดตอีกทีนึงว่ากี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่
อ๋อ
เออเออเออ
แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ cashback มาเกี่ยวข้องด้วย
โอ้ก็คือแบบยิ่งออกกำลังกายเยอะ
อืม
AA ก็ยิ่ง support คือเพิ่มคะแนน point แล้วก็ได้แบบ
ถูกต้อง cashback
ค่า จ่ายค่า cashback แล้วก็ค่าฟิตเนสราคาถูกลงกว่าเดิม
ใช่แล้วก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 200ถึง700 บาทก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะเรายิ่งรักตัวเองยิ่งเท่าไหร่ก็คือเหมือนยิ่งได้เพิ่มตรงนั้น
อืม เออ
ส่วนของ cashback
อุ้ยรอดนะ
ทำไมทุกคนดูขายของแล้วฉันมาเหมือนด่าฟิตเนสที่ฉันเข้าอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแล้วเครื่อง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 พวกที่พวกเธอเล่นอ่ะเวลาเล่นมันมีหน้าจอปะ
มีค่ะ
เธอจะเธอจะขิงอีกแล้วเหรอ
ฉันจะอวดฉันจะอวดแล้ว
จะได้
ฉันจะอวด
มันมีหน้าจอคือมีหน้าจอยังไง
ของ ของฉันเป็นหน้าจอเครื่องคิดเลขฉันพูดเลยฉันฉันเออฉันไม่พูดอะไรแล้ว
เป็นเป็นเป็นอนาล็อก
เออเป็นเครื่องคิดเลขที่จับ
ไม่ไม่ถ้าถ้าเป็นเครื่องวิ่งอะเป็น touch screen แล้วก็แบบดูอะไรได้หมดเลย
อุ้ยของฉันก็มีอันนั้นอ่ะ
โอ
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่
ของฉันมี
้
ว่าไอ้ที่ฉันฉันว้าวคือเครื่องเล่นฉันไม่เคยเล่นเครื่องที่มันแบบนับให้แล้วก็แบบบอกว่าแบบช้าไปหรือ
อืม
พักกี่วิ
ว่าเร็วไปพักกี่วีเริ่มทุกอย่าง
โอ๊ยแต่นี่แต่นี่ยังพูดไม่หมด
เอออันนี้ มีฟิตเนสก็มี
โอเค
ของของ Fitness First พูดไม่จบ
อ่า
อืม
จะพูดว่าเรื่องของคลาสเนี่ยยังไม่พูดถึงเลย
ต่อต่อ
เออ
เรื่องของคลาส
เออ
Fitness First เป็นคลาสที่เป็นเหมือนเป็นฟิตเนสที่มีคลาสถี่ที่สุดในโลก หมาย
จริงเห
ใน
ถึงว่า
รอ
โลกเลยในประเทศไทย
ในโลกก่อนได้ไหม
เออ ได้ได้ได้
ก็คือว่าเหมือนบางที่เราจะต้องเหมือนต้องเผื่อเวลานะ เพราะว่าเดี๋ยวเข้าคลาสไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของ Fitness First อะคลาสมันจะมีหนึ่งวันนะคือถี่มาก
อืม ซอยเลยอะอืม
ซึ่งก็คือว่ามันจะสะดวกที่ว่าเราไปเมื่อไหร่ก็ได้มันจะมีคลาสรองรับเรา
อืม
อ่า
แน่นอน อันนี้คือคลาสเยอะจริง ๆของ Fitness First นี่ก็รู้สึกว่าชอบจุดนี้เหมือนกันเพราะว่าเราจะได้
เฮ้ยรถ
plan เวลาตัวเองได้ถูก
พรอเมอร์
ขอขออวย ไม่ได้อวยหรอกแต่ชอบฟังก์ชันนี้ของเจ็ตหนึ่งอย่าง
เออ
คือว่าเครื่องออกกำลังกายของ Jetts สามารถ connect กับ Apple Watch ได้โดยที่เธอไม่ต้องทำอะไรเลย
จริงเหรอ
เธอเดินเข้าไปอยู่บนเครื่องใช่ไหมเธอเอา Apple Watch ไปใกล้เครื่องตึ๊ดตึ๊ดแล้วมันจะสัญญาณสั่นบึบๆแล้วเธอกด
จริงเหรอ
แล้วมันก็จะเอาข้อมูลของนาฬิกาเธอไปส่งขายให้กับ <laughs> เราเล่นค่ะ เล่น Twitter Facebook เล่นอะไรได้หมดเลยนะจ๊ะ
เออเออ
ซึ่งแอปที่ชีเล่นบ่อยสุดก็คือ
สรุปคือ
Twitter
เราเป็นทวิตเตอร์แอคเคอร์เล่นแต่ทวิตเตอร์ไม่ได้ออกกำลังกาย
เราเล่น ยังไม่หยุดใช่ไหม ยังไม่หยุดใช่ไหม
แถมที่ชีเล่นอ่ะชีไปเล่นในห้องน้ำด้วยค่ะ
ว้า
ไม่ถ่ายแล้วปิด
ใช่คือทวิตเตอร์แอป
อ่ะต่อต่อ อ่ะเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ
เดี๋ยวบอกไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ฟัง
หลังไมค์หลังไมค์
จะพูดว่าอะไรเมื่อกี้
แอคเคอร์ไง
ไม่ใช่
เล่นทวิตเตอร์ได้
ไม่เล่นแอปพลิเคชันได้
ไม่ใช่ประเด็นคือเธอหน้าจอมัน เธอมันสามารถเล่น Twitter Facebook เธอเล่นทุกอย่างเลย แต่ว่า touch screen มันกดไม่ได้ค่ะ แล้วมันจะมีไว้ทำไมหมายถึงว่ามันกดยาก มันไม่กดไม่ได้ มันเลื่อนยาก แล้วมันจะ lag แล้วมันจะ
อ๋อ
อ๋อ
ช้า แล้วประเด็นคือว่าเครื่องออกกำลังกายมันต่อเน็ตไม่ค่อยติด แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเล่นไม่ได้
อืม
มี Facebook มีเอ่อ YouTube อะไรเนี่ยก็เล่นไม่ได้
อ่า ก็ไม่ได้ใช้
เรียกได้ว่าเล่นได้ไม่สะดวกละกัน
เออ
แทบจะไม่ได้
เออ
หรือว่ายังไงขอโทษค่ะ
เอาดิ
ฉันอุตส่าห์พูดให้มันดีกว่านี้
ไม่ก็เราก็ต้องเป็น feedback ของผู้บริโ
feedback
แกฉันว่าฉันโดนฉันดับแน่วัน
ภค
ไม่
เนี้ย
ไม่โดนไม่โดน
เป็นไร ไม่ได้ด่าค่ะ
ฉันดับแน่
คือเขาเขาอาจจะเน้นให้เราเล่นมือในมือถืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือถ้าเล่นมากอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายไง
เขาก็เลยเออตั้งใจทำให้
อ๋อเขาตั้งใจ
แล้วมัน
มันแหลกเออ
แล้วมันจะมีมาทำไม
เฮ้ยแต่ข้อดีของเจคือมันยี่สิบสี่ชั่วโมงป่ะ
เออเออจะยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออใช่ใช่
เป็นอันเดียวเลยที่เป็นยี่สิบ
ใช่
แต่มันยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เดียวเหรอแล้วฟิตเนสเฟิร์สก็ไม่เหรอ
สี่ไม่มี ใช่ใช่ใช่ ไม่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 มีที่ไหนยี่สิบสี่
ไม่ไม่ไม่ยี่สิบสี่ไม่เป็น the first
โอ้จริงเห
เจส you
อืม
รอ
แบบ number one ในเรื่อง 24
ไฮ
แล้ว
ชั่วโมง
โซเขาตอนกลางคืนเขานอนไงแก
ฉันก็
แต่ you ก็เล่นออกกำลังกายตอนตีสาม
แก แกก็โดนโดนคนรุมไปเลยนะคะ
เออ ไม่แต่ปกปกติเราก็จะไม่ไปตอนตีสี่ไหม
เออ
เออ
อืมแกก็ต้องเวลานอนเขาก็ต้องนอนปะ
อืม
คนชนชั้นกลางค่ะรุมมันเลยค่ะ
คือมัน
ปานปุริหนึ่ง
เออ ไม่คือมันอยู่ที่ brand image ไง อันนี้คือเขาสร้าง
เออเขาเซตให้มันแบบ
brand image ให้มันดูแบบว่า
แบบสี่ทุ่มเธอต้องนอน
คือฉันมองว่าเขาก็มี target ของเขาเนาะแต่ละแบรนด์ก็มีจุดขายจุดเด่นจุดดีที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช
ใช่
เพราะว่าเขารู้ว่าทุกคนเนี่ยลูกค้าก็จะมีสิ่งที่โอเคไม่เหมือน
่ หลายแบบ
โอ้ฉันว่าเขาทำการบ้านมาแล้วแหละไอ้พวกสีแบรนด์
กัน
ใช่เขาก็มี target group
เนี้ยมันคงแบบสู
เออ
ต่างกันไง
สีกันอะ
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้ We Fitness ดับแล้ว ฉันแบบไม่มีอะไรไปสู้เขาเลย
แต่ว่า Virgin ก็โป่งทุกสาขานะคะ วิวสวยด้วย
เออเอาเธอมันเธอมันสวย เธอมันรวย เธอมันแพง เธอมัน knock everything ค่ะ
เอ อ ความ
เห็นไหมทุกคนว่าคือแต่ละที่มันก็จะมีข้อดีที่
อืม
ต่าง
โดยเฉพาะของตัวเองเนาะ
ของตัวเอง
เออ
ซึ่งนี่ก็มองว่าก็แล้วแต่คนนะว่าเรา prefer ข้อดีของมันแบบไหน
เออ
แล้วก็
ใช
จริง
มอง่ว่าแบบไหนสะดวกเราที่สุด
เออ
มาช่วย
จริง
อืม
ตัดสินใจ
เราก็แค่แบบเป็นคนใดคนหนึ่งที่แบบเคยเข้ามาแล้วเราก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังก็จะมีทั้งบวกและลบก็เอาทุกคนก็เอาไปแบบไปตัดสินใจกันแล้วเนาะว่าแบบเออ
อืม ใช่ อืม อืม
คลิกอันไหนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อย่าตาม
่
เพราะงั้น
ฟ้องกันนะคะ
เพราะงั้นเดี๋ยวขอขึ้นสรุปตารางเทียบให้ดีกว่าคร่าวๆในทุกคนดูว่าแบบ
ใช่อ่า อืม
มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เราจะได้แบบเปรียบเทียบง่ายๆเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกว่าขึ้นอยู่กับเวลาและโปรโมชั่นในขณะตอนนั้นด้วยนะจ๊ะจริงค่ะ
ใช่ อืม ซึ่งถ้าเกิดว่าต้องการที่จะสมัครเนาะก็อย่าลืมเช็คโปรโมชั่นดีๆ อีกทีนึงเนาะกับทางทางแบรนด์ต่างๆเนาะ
แล้วก็อย่าลืม refer ว่ามาจากช่อง 25
แต่ถ้าใครจะสมัครเจ็ตนะคะ ตอนนี้โทรเข้ามาได้ที่ 0 8 2 4 1 5 3 9 2 1 นะคะ
ว้าย ชีขายแล้วนะ สรุปชีเป็นเซลล์
ส่วนของ เทรนเนอร์ค่ะ
อ๋อชีชีมาขายคลาส
ถ้าสมมติว่าทุกคนต้องการจะดูคลาส
อยากให้แต่ละแบรนด์น่ะมีแบบว่าเหมือนเป็น exchange student น่ะให้ไปลองได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ชีก็มี one day class ฟรีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะใช่ใช่ใช่เออก็
ก็ไปลองได้ชีก็
ใช่
เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะของคุณผู้ชมเนาะสามารถไปลองได้
open ซึ่งฉันก็ happy นะเว้ย ที่แบบว่าทุกฟิตเนสเรียนรู้ซึ่งกันและกันเขาจะได้พัฒนาเพื่อให้แบบประโยชน์แก่ผู้บริโภคอย่างเราเราเพราะงั้นก็พวกเรานะคะ
ใช่
25 forever เนี่ย ก็จะแบบแก่อย่าง strong นะทุกคน
ใช่ เพราะจริงๆแล้วความสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ฟิตเนสทุกคนสำคัญอยู่ที่เราต้องออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ
จริงนั่นก็คือ
และทานอาหารให้ครบห้าโม
ห้าโมง
ง
และดื่มน้ำวันละ
เออ
แปดแก้ว
แปดแก้ ว และอมวันละ
สิบ
ห้าแท่ง
วันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้สาระกันไปไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับเรื่องของฟิตเนสเนาะว่า
ให้พวกชีสองคนอยู่ข้างหน้าไปเลย พวกเราเป็นตัวประกอบ
ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเป็นข้อดีมีอะไรบ้างแล้วก็จะได้ทุกคนจะได้ตัดสินใจเลือกได้ว่าแบรนด์ไหนเหมาะกับตัวของทุกคนนะครับอ่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้อยากจะฝากอะไรบ้างครับสุดท้ายแล้ว
ก็อยากให้ทุกคนรักสุขภาพ รักน้ำรักปลา รักซากุระนะคะ
รักซากุระ
ค่ะ บ๊ายบาย
ตังโนติ ตังจัง จังตุตามัง ออกกำลังกายทุกวันและอย่าลืมดื่มน้ำเนอะค่ะ
จัง ว้าว